พี่ทำอะไรเพื่อสตาร์ฟตัวเองไว้บ้างเนี่ยในฐานะที่ดูแลเรื่อง
เออพี่บอกเคล็ดลับหน่อย
anti aging อะไรต่างๆ มันทำให้พี่รู้ใช่ไหมว่าควรจะดูแลตัวเองยังไง
คือต้องรู้จักตัวเองก่อนครับ
ครับว่ามารู้จัก
รู้จักตัวเองก่อนว่าตัวเองคืออะไรอะไรเราดีหรืออะไรเราไม่ดีสมมติดื่มวันนี้ตับทำงานหนักอ่ะเราก่อนจะเอาแอลกอฮอล์ออกจากตับได้เราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ต้องใช้น้ำกี่ลิตรเอ่อต้องมีส่วนผสมอะไรที่ช่วยทำให้ตับเราเนี่ยมันเกิดการยืดหยุ่น
อื ม
ถ้าคิดง่ายๆก็คือดื่มน้ำเข้าไปช่วยได้ แต่ก็ต้องรู้
ส่วนหนึ่งครับน้ำช่วยขับออกแต่บางทีต้องมีอาจจะมีวิตามินบางตัวช่วยเสริมเราก็ต้องรู้ว่าเราทำอะไรมากเกินไปเราควรจะลดลงและเราควรจะเสริมยังไงอันนั้นพี่ว่า
อืม แหมไม่ทราบมา
balance
สำคัญ
ก่อนเลยนี่สมมติว่าเมื่อวานดื่มวันนี้บ่ายๆอ้าวเติมเข้าไปอีกแล้ว
balance เอ
เอ้
ยไปเอามาเลยไปเอามาเลยไปเอามา
อ
เคยให้แล้วเนี่ยกินไหมอะเราอะ
เลย
กินค่ะเช้าเม็ดเช้าเม็ดเย็นเม็ด
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอืม
เช้าเช้าเม็ดเย็นเม็ด
เม็ดเย็นเม็ด
เช้า
เม็ดเย็น
เม็ด เม็ด
เย็น
เม็ด
เม็ด
<laughs>
<laughs>